เออคือจับตรงจับตรงทีนี้เออ โอ้ยโอ้ยเนี่ยไป เออ เออ เอาตัวลูกรอยตัวลูกรอยเออ ตัวลูกรอยเออ เอาตัวตรงตัวจับตรงทีนี้รอยลูกเออ ครับเออ กินเลยละเรื่องมุกมุกติดเออตาเรื่องเลยจับเออจับลูกตรงโอ้ยฉลองโอ้ยเอ็งมาฉลองที่จำฉลองลูกรอยโอ้ยฉลองโอ้ย เรา คือพ่อไอ้หนอเธอประจำหนอ เธอประจำหนอคือพ่อ ไม่เอาที่เอาไอ้ฉลองฉลองลูกฉลองลูกหนอ บ้านบนบ้านกุศล บ้านบนพ่อลูก น้องพ่ออะไร ร้านได้เวลามหาฤกษ์ จุดเทียนเวียนเบิกบายสีขวัญ เราลำนั่งล้อมพร้อมเพรียงกัน คอยรับเวนสุวรรณโบกควัน เทียน จากซ้ายยายมารับขวา ทักษิณาวัดจบ นบน้อมเสียน ทั้งโรคา พวงเสนียดอย่าเบียดเบียนโบกควันเทียนป้องกัน อันตราย แว่นปฐมพระพรหมผู้เรื่องเดชให้นามว่าพระเกศงามเจิดฉาย แว่นที่สองป้องงาม นามนารายณ์ พระหัตถ์ซ้ายทรงสั่งมังคลา แว่นที่สามนามบัลลังก์ว่าสุรี ตามคัมภีร์ไตรเพทเทศนา ทั้งสามแว่นเรียงกัน เป็นลั่นมา เสียงแสงสาวร้อง อวยชัย
พหูเทวา
ชัยยะชัยยะเด้อ
มนุสา มังคลา อาเจนท
ชัยยะชัยยะ
ยงขมานาโสธานังโปรหิมัง มุตตมังอาเส
พอเขาทำเยอะเดี๋ยวจับ
วนาจะภาลานัง
จับลง
เสวนาปูชาจะโภชนี นางเอตัมมังคลโมตมังอุเทวามโนสา พลานิอาจินทยงอาคังขมาน โสธานังโรหิมัง เทวนาจะปาลานังปันติตานัน ปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมัง
หืม จับเออ
ละมุตตมังปะหูเทวา
จับจับ
สาจะมังคลานิอจินทยง
จับไว้เลย ไม่ต้องทำหรอกเขาทำเอง
ขมานาโสธานังโรหิมัง มุตตมังอาเสวนาจะภาลานัง จะเสวนาปูชาจะปูชนิยานัง ธัมมังคลมุตตมังปทาคินังปทา มโนคัมมังปณิทิเต คินานิกาตวานลพันตาเต
อะไรลงนั่งตรงนี้แล้ว
อาทาคิเน
อย่ามามั่วเขานั่งจอ
โส
เองอะนั่งคนนั้นไปเลยฟ้า
อาทลาโต
อย่ามาแย่งที่คนอื่น
วิรุณโห
สารจริง
พุทธศาสเนอโรโค
เองอะขยับไป
จับ
โห
ขยับมาทำไม
ยิสา
ไปดิ
เตหิยาติปิ
จับ
อาทลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา
จับ
หิสาสาเพ ยาติปิเต ทลาธาสุขิตาวิรุณหา อโร สุขิตาโหทาสาสาเพ ติปิสกาตวาพุทธรัตนัง สัทธังอุตตมังวรังหิตังวมโนสานังพุทธเตเจนะ ทินานาสันตุปัทวาเพ ขาวุปัสเมนตุเตสากา ธัมมรัตนังโอ สถังอุตตมังวรังปริ โอปัสมนัง นะโสทินานาสันตุปัทวาสาพ ยาโวปัสเมนตุเตสากาทวา คารธนังโอสถังอุตตมังวรัง อุนายยังปาอุนายยัง กเตเตนะโสทินานาสันตุปัท สาเพโรคา ปัสเมนตุเต เตรียมที่โชว์ท้องโยม